ด้วยด้วยผลงานเอเชียนคัพเขาเขาไม่ดี
เออ
อืม
คือถ้าเอเชียนคัพเขาดีอ่ะเขาก็หรือหรือไม่หรอกเขาก็อย่างเงี้ยแหละ
คือคือคือจริงๆพี่มองว่า
นี่มันคัดบอลโลกอ่ะ
มันมันมันเป็นทั้งทั้งสองอย่าง ถ้าเกิดผลงานครับเขาดี
อืม
ยังไงพวกนี้ก็ต้องมาอยู่แล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าพอผลงานเอเชียนคัพ ไม่ดีเนี่ย ยังไงการมาของพวกเนี้ย ก็ต้องมาแล้วแบบมันต้องแบบทำให้ผลงานกลับมาให้ได้ไง
ค่ะ
เรียกความมั่นใจ
แล้วก็
เรียกความเชื่อมั่นนะ
ใช่แล้วอย่างพี่มองว่า
อืม
นัดนี้พอดีเลยอ่ะ
เราผลงานเอเชียนคัพเราดีด้วย
อ่า
อ่า
คือเขา พูดตรงว่าเขาไม่ประมาทเราแน่นอน
อืม
เออและอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนเขาต้องการ turning point อะไรสักอย่างเ
ใช่ใช่
อืม
พื่อให้เรียกศรัทธาแบบบรรดา
ใช่ ใช่
แฟนบอลทีมชาติกลับมา
อืมถูกต้อง
นัดนี้พอดีเลยนะ
นั่นนี่พอดีเลยอะ
นัดนี้พอดีเลยดูหน้าดิ
เครียดนะ พูดเลยว่าเครียด แต่เราก็เอาจริงนะไทยสิ่งหนึ่งที่สมมติว่า
เออ
พี่โอมองว่าสองนัดเนี้ย
อ่า
ในใจเราคาดหวังอะไรได้แต้มหนึ่งได้ไหม
ได้
อ่าหรือ สามแต้มก็คงยากไป
คือคือคือผมว่าในบ้านน่ะเขาจัดเต็มอยู่แล้วล่ะ
อืม
อืม
ทุกคนต้องได้ลง
อืมถูกต้องถูก
ค่ะ
อีคังอินซงฮึงมินเนี่ยลงแน่ๆนะฮะ
ต้อง ต้อง
อืม
อ่า คิมมินแจเขาไม่ค่อยได้ลงให้กับบาเยิร์นช่วงหลังมันมีผลไหมก็ไม่มีผลหรอก
เออจริงๆพี่พี่ก็อยากให้เขาเล่นนะ
อืม
<coughs> เพราะว่าตอนเขาอยู่บาเยิร์นนี่ต้องยอมรับว่า เขาก็หลุดหลายลูกนะ
เออ เออ
<laughs> ชอบความกระซิบเขาก็หลุดหลายลูกนะ
เพราะ ช่วงหลังไดเออร์กับไอ้นี่ลงนะ
อืม
อ่า
เล่นดีเล่นดี
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ตอนไปเอเชียนคัพเขาก็ผลงานไม่ค่อยดีนะ
อืม
เออนะถ้าเจาะลึกเอาเอาอย่างนี้แบบถ้าถ้านึกภาพไม่ออกเขาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่พี่โยงจะจะหมายความว่าก็คือ
พี่ว่าอยู่นาโปลีเขาเล่นดีกว่านี้
อ่าผลงานชื่อชั้นเนี่ย
อืม
อืม
ถ้าดูในกระดาษเนี่ย โอ้โหสุดยอด
อ่าแต่ว่า
ไม่ไหวแน่นอน
อ่า
พอไปดูผลงานจริงๆตอนนี้
แต่พอพอผลงานจริงๆในสนามดูผลงานส่วนตัวของแต่ละคนน่ะโดยเฉพาะแบบ
อืม อืม
พวกกองหลังเนี่ย ก็โดนเจาะ โดนอาหรับเจาะ
อืม
ใช่
ไม่เบาเหมือนกันนะ
ไม่ว่าจะเนี่ย เอ่อจอร์แดนออสเตรเลียเขาเขาก็
โอ้
เขายิงเกาหลีได้หมดนะ
อืม
มาเลยิงได้สามลูก
ก็ใช่ไง
อ๋อยอันนั้นเขาการละครเปล่า
ก็ละละ
แต่แต่พอดูดูแววแล้วไม่น่าการละครน่าจะเล่นจริง
เอ้ย ต่อให้ละครมันก็สร้างกำลังใจให้กับเราได้นะ
เพราะว่า
ๆ แล้วแล้วในมุมของพี่โยงมองว่าการเปลี่ยนโค้ชจะ Impact กับ
อ่า
กับชุดนี้มากแค่ไหนเพราะว่าอะอย่างคนวิจารณ์ว่าตอนคลินส์มันเนี่ยโอ้โหนักเตะแบกทีมเล่นกันอะไรก็ไม่รู้คือได้ได้ชื่อชั้นนักเตะมาแบกแต่ทีเนี้ย
อืม อืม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  อืม
อืม
พอตอนเนี้ยพอเปลี่ยนเป็นโค้ชยูยี่สิบสามที่เกาหลีเขาก็ยอมถึงขั้นยูยี่สิบสามเขาก็ปล่อยจอยเลยนะ
อืม
อืม
ถูกไหมคะแล้วก็เอาโค้ชคนนี้ขึ้นมาคุมทีมพี่มองว่ามัน มันจะส่งผลกับ มีความเปลี่ยนแปลงมันจะน่ากลัวขึ้นหรือว่ามันจะอะไรยังไงได้บ้างพี่
พี่ว่ามันจะมั่นคงขึ้นคือโค้ชคนนี้พี่เคยเจอตอน
อืม
ไปเจอตอนที่ยูยี่สิบสามพอดี
อ่าค่ะอ่
อ่
อ่าคือคือ
าวงในเลยเนี่ยก็ขยับ
า
คือ
ใกล้เลยเนี่ยอยากรู้
คือบุบุคลิกเขาเป็นคนที่ ที่ดูขรึมนะ
อืมค่ะ
แล้วก็ดูดูเขาเรียกว่าดูวางตัวดีอ่ะ
อืม
อ่า
อืมฮวางฮุนฮวางซุนฮง
อ่าใช่พี่ว่าการ
อืม
ฮวาง
เอาเข้ามาครั้งเนี้ยเพื่อหนึ่งก็จะสยบเรื่องนี้ก่อน
อ่า
โอเคข้างในมันอาจจะมีอะไรกันอยู่อะ
อืม
อืม
พอใช้โค้ชเกาหลีที่มีบารมีถึงนะ
ค่ะ
อืมคนในก่อนเอามาคุย
เอามาสยบเรื่องนี้ก่อน แล้วพี่ว่าใช่เพราะว่า ดาวรุ่งหลายๆคนเนี่ย
อืม
ก็อยู่กับเขามาก่อน
อ่า คุมได้
อืมที่ขึ้นมา
ถูกไหม พี่คิดว่าคงรู้ว่าเออการจะ คุมจะเด็กคุมยังไงหรือว่าอยู่กับผู้ใหญ่ยังไง
อืมอืม
มีบารมีว่า
อืม
ถูกต้องใช่ใช่ใช่
ง่ายๆนะเป็นโค้ชที่มีบารมี
ไกลเกลี่ยได้
ใช่
สามารถคุยได้
อืม
ใช่สุด
และและอีกอย่างหนึ่งคุยภาษาเกาหลีด้วย
อืม
อ่า
ไม่ต้องไม่ต้องผ่านใคร คุยกันแบบอย่างนี้เลย
ถูก
ค่ะ
เออนะ
แล้วก็ส่วนส่วนวิธีการเล่นน่ะพี่ก็มองว่า
อืม
ยังไงก็แล้วแต่เขาต้องเล่นตามสไตล์เกาหลีอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมเพราะว่าเพราะว่าเรายอมรับว่าเนชั่นคัพเนี่ย <coughs> เขาต้องเล่นตามสไตล์คิดมันนะที่บอกว่าจะต้องเล่นยังไงก็แล้วแต่แต่พี่
ค่ะ
อืม
ว่าพอกลับมาครั้งเนี้ย คือนักเตะมันมันดีเยอะอะ
อืม
คือวิธีการเนี่ยอาจจะไม่ต้องแบบถึงขนาดที่โอ้โหมันต้องไปเยอะแยะขนาดนั้นแค่
ค่ะ
อืม
ให้เขากลับมาแล้วก็เล่นในวิธีการที่เขาเคยเล่น
อืม
อืม
อ่าอย่างนี้ดีกว่า
อืม
มันมีข้อมูลที่ทีมงานของเราเตรียมมาให้นะครับก็คือมันจะมีโปรไฟล์ที่น่าสนใจหลายคนสำหรับผู้ช่วยในชุดนี้โดยเฉพาะ
อืม อ่า
ไมเคิลคิม
อืม
เป็นผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้แคนาดาเคยผ่านงานกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวแล้ว
<laughs>
<laughs> เฮ้ยต้องต้องต้องดูก่อนว่ายุคไหน
เอาก็โอเคโอเคโอเค
ยุคไหน
เอ
เขาไม่ได้บอกเหรอ
อ่าเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอก
อไม่ได้บอก ไม่ได้บอก
โอ้ถ้ายุคเซอร์นี่เฮ้ยไม่ธรรมดานะ
อืม
สอง
อืม
โอ้ยุคปักจีสอง น่ากลัวนี่น่ากลัวแล้ว
เฮ้ยยุคเซอร์ดิ
ยุคเซอร์
โอ้โห
โอ้
โอ้ยอันนี้น่ากลัวแล้ว
เอองั้นน่ากลัวน่ากลัว
เอออย่างนี้ก็น่ากลัวหน่อย
เออนะฮะแล้วก็เคยเป็นผู้ช่วยในทีมชาติเกาหลีใต้ชุด
อืม
ยู ยี่สิบสาม รวมไปถึงชุดใหญ่ด้วย
อื
โอ้
ม
เออ
นี่แหละ
แสดงว่าพี่ก็ต้องเคยเจอเขา
น่าจะ
อืม
แต่พี่เอ่อคงจำหน้าเขาไม่ได้
เขาไม่ได้
<chuckles>
<laughs> จำไม่ได้จำได้แต่โค้ชคนเดียว
เอ อ
แล้ว แล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้
โห
อะ ฟังมาขนาดนี้แล้วเมื่อกี้นะถาม ถามถามพี่โย่งว่าแต้มหนึ่งมีหวังไหม
อืม
ทำยังไงเราให้เราได้อะพี่ เราต้องเล่นยังไงไทย
คือพี่ว่า เอาเราพูดถึงเกมในบ้านนะพี่
อ่ะ
อืม
ว่าเราต้องเล่นตามที่เราถนัดนั่นแหละ
อืม อย่าไปกลัวอย่างนี้ใช่ไหม
คือเราเราจะไปบอกว่า เออต้องรับแล้วก็รอโต้
อืม
พี่ว่าอิชิไม่ได้คิดอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ในเอเชียนคัพอิชิแสดงให้เห็นแล้วว่าบางจังหวะเราต้องไปกดดันเขา
อืม
อืม
เออใช่ไหม
ใช่
อืม
คือ
เล่นเหมือนเอเชียนคัพเลยนะ
เออใช่ใช่ใช่พี่ว่าตอนนี้
เนาะ
ใส่เข้าไปอย่าไปกลัวเลย
คือ หนึ่งเด็กเชื่อมั่นในอิชิแล้วสองตอนนี้อิชิเชื่อมั่นในเด็ก
ค่ะ
อืม
อืม
นะพี่ว่ายังไงมันก็ มันก็มีโอกาส
โห แล้วยิ่งเล่นในบ้านเรานะ ตอนนี้ตั๋วขายหมดอะ
อืม
นึกสภาพราชมังเต็มๆอะ
ใช่
มันก็มีลุ้นอยู่นะ
พวกเราเชียร์ไม่เงียบนะพวกเราเชียร์นี่อย่างมันเลยนะเล้านักเตะได้นะ
ใช่
วันนั้นน่าจะ
อืม
เงียบเลยนะทั้งกรุงเทพนะ
อ๋อ ใช่เพราะว่าใครที่ไม่มีบัตรก็เนี่ย
อ๋อ
ก็เงียบอยู่บ้านเนี่ยดูเนี่ย
เงียบไหม
ไปไปคึกคักหน้ารามเหรอ
ไม่ไฟดับทั้งเมือง
<laughs>
ผมว่าไปตับไม่ถูกอะผมกำลังมองพี่อยู่ว่าพี่จะไป
อ่า
พี่จะเล่นมุกไหนเดี๋ยวเราก็
ทางไหนดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
รอรับอยู่
เออ
พี่พี่ว่าเงียบจริง
เออ
อืม
ยิ่งยิ่งถ้านัดแรกพี่ว่าถ้าถ้าเกิดเรา แต่พี่ว่าไงผลงานนัดแรกมันก็ดีอยู่แล้วล่ะ
อืม
อืม
นะพี่ว่ายังไงทำผลงานได้ดีนัดที่สองนี่โอ้โหแบบ คือถนนนี่น่าจะเงียบอะอ่ะพูดตรง
ใช่คือใกล้ถึงใกล้ถึง
อืม
เพราะว่ามันเป็นวันอังคารด้วยอ่ะคนน่าจะรอดู
เออ
อืม
ไม่ที่ไหนก็สักที่หนึ่งอ่ะ
เราแข่งในบ้านกี่โมงนะ
เออ
วันที่ยี่สิบหกเนี่ย
วันที่ยี่สิบหกวันอังคาร
วันอังคาร
แข่งกี่โมง
ก็เท่านี้นะทุ่มครึ่ง
อ่าทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งเป็นเวลาที่กำลังติดพอดีนะ <laughs> ฉะนั้นต้องต้องรีบไงต้องรีบ
<laughs> ลางาน
แต่
คุณบอก
รีบ
แต่สมมุติว่าถ้าผมเลิกเลิกหกโมงเนี้ยผมก็อยู่ออฟฟิศกับเพื่อนนี่แหละ
เลยลางาน ยาวเลย
อ่าอ่าใช่ใช่
อ่าหรือไม่ก็ไปหาร้านข้าวนั่งกินกับเพื่อนเออนั่งดูแบบ
นั่งดูอืม
อืม
คงไม่ดูคนเดียวอ่ะผมว่าวันนั้นน่าจะเป็นวันที่คึกคัก
ใช่
อืม
ร้านข้าวน่าจะปิดแล้วตอนนั้นน่าจะเป็นร้านที่
<laughs> ไม่ขาย <laughs> อย่าเพิ่งกินรอก่อน
พี่มานั่งกับผมดีวะ <laughs>
ขอเชียร์บอลก่อน
บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ